ตรงใต้เรือเลยนะ
มันต่ำลงไปไงแล้วมันก็โยกขึ้นมามันก็ร้องมันก็กลัว ขนาดเขาจับยังกลัวเลยก่อนแม่กลัวกัดเลยนะ
โรคจิตอะนะ
โรคจิตมันอยู่ฝั่งหนึ่งพอว่าเรียกคนช่วยมันก็มุดน้ำหนีไง
มุดน้ำหนีเราสามารถตามจับได้ใช่ไหม
ได้มันเล่นอยู่ตรงนู้น
คนเที่ยวด้วยกันคนเที่ยวด้วยกันเขาลากมา
แล้ว ได้เห็นไหมคะสภาพตอนที่ว่าเด็กขึ้นมาเด็กอยู่สภาพยังไง
ไม่มันร้องอ่ะ
ร้องไห้ไหม
แล้วก็มันไอ้นี่เชือก
อืม อืม
ก็เข้าใจว่าเชือกไปพันขา
อืม
เราไม่ช่วยด้วย
ก็ร้องให้ช่วยค่ะแต่นี้พอไปนั่นแล้วมันไม่ใช่เชือกพันขาไอ้นี่มันจับอยู่แล้วมันจับถอดเกง
มันจับถอดเกงในน้ำ
จับถอดเกงใน
กำลังเล่นอยู่ตรงเรือกล้วย
เขาจับไปติดคุกป่ะไม่รู้เมื่อเช้าเนี่ย
อ๋อเด็ก เด็กสองคนอยู่ตรงเรือกล้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็มีนักท่องเที่ยวอยู่ด้วย เด็กก็ร้องให้นักท่องเที่ยวช่วยด้วยช่วยด้วย
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
เด็กผู้หญิงสองคนนะ
ใช่ค่ะ
เขาลากไปหลังเรือกล้วยเหรอคะ
เนี่ยหลัง
เนี่ยลาก
อ๋อต้องเรือกล้วยอ่ะ
เรือกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ที่เด็กไม่ออก ใช่ค่ะ คุณลุงเขาก็บอกว่า แม่ค้าแม่ค้าช่วยโทรแจ้งตำรวจให้หน่อย
ครับ
เราก็ถามว่ามีเรื่องอะไรคะคุณลุง คนเที่ยวทำอนาจารเด็กในน้ำเขาว่างี้เราก็วิ่งไปเลยเขาบอกเนี่ยแล้วกำลังจับเด็กกำลังจับอยู่ให้นักท่องเที่ยวด้วยกันจับแล้วเขาบอกว่าเด็กเนี่ยร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเด็กร้องให้คนเที่ยวด้วยกันนะช่วยด้วย
ครับ ครับ
มันกำลังดึงเด็กเข้าไปจะเข้าไปใต้ บนหน้าโบ๊ท
ค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้ค่ะ
คือลากเด็ก
ครับ
แล้วก็ละถกกางเกงเด็ก
ไปเลย
ละ ถอดกางเกงเด็กมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ ไงต่อครับ
แล้วทำไงต่อ แล้วก็เราก็แจ้งเราก็โทรเรียกตำรวจเรียกฉลามขาวเรียกเทศกิจมาพอดีผู้กำกับน่ะเขาขี่ออกตรวจตรงนี้ผู้กำกับมาทันเหตุการณ์ค่ะผู้กำกับเป็นคนเอาไปผู้กำกับผู้
ครับ
ธนเศรษฐ์
ค่ะ ผู้กลับมาเจอพอดีเลย
ผู้กำกับ มาเจอพอดีผู้กำกับอยู่ในเหตุการณ์หมดทุกขั้นตอนเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้อยู่โรงพัก
อืม
แล้วก็เมื่อกี้นี้ก็เอานักท่องเที่ยวไปเป็นพยานคือทำในรูปคดีคือนักท่องเที่ยวคนนี้เป็นคนเห็น
ค่ะ อ่า
ก็ตำรวจมาเชิญนักท่องเที่ยวไป
ครับ
อืม
ทำรูปคดีเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ พี่มีอะไรฝากเตือนหน่อยไหมคะสำหรับ นักท่องเที่ยวที่มาต้องดูแลลูกหลานยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็คือจะดูแลต้องใกล้ชิดนะแต่ลูกหลานน่ะแบบเขาประมาณ6-7 ขวบเขาก็ลงไปเล่นเนี่ยไม่คิดว่าจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ชายหาดบ้านเราไม่เป็นอย่างนี้นะ
ไม่เคยมี
เคย มีเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะ
ไม่มีก็อยากจะฝากพ่อแม่ที่ว่าเอาลูกมาเล่นน้ำมาคอยดูแลหน่อยให้ถึงจะให้แบบพวกแม่ค้าพวกเรือดูแลมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะเพราะว่าลงชายหาดไปแล้วเนี่ยก็เป็นสิทธิของลูกหลานท่านและท่านต้องดูแลกันเองค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะในเหตุการณ์เนี่ยมีเด็กกี่คนคะเนี่ยที่เขา
สองคนค่ะมีพี่สาวกับน้องสาว
เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันค่ะ
อายุ
จริง
นั่ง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 
ครับผม
นั่งลงยืดขา
ผมขอยอมรับผิด
จับไว้นั่งเฉยๆพอ
มึงก็ผิดอยู่แล้วล่ะมึงไม่ต้องมายอมรับหรอก
ใช่แห่งประเทศไทยเนี่ย
คุมไว้เฉยคุมไว้เฉยเนี่ยเขาท่องเที่ยวเลย
ญาติเหรอ
ถ่ายเลย
อ๋อเป็นญาติต้องรอก่อนเพราะเขาทำอนาจารเด็ก
ถ่ายเลย ผมขอยอมรับผิด
รับผิดก็ตามนั้นแหละ
ก็ต้องยอมรับผิดตามนั้น
ที่หนึ่ง